สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกายภาพบำบัดง่ายๆอีกแล้วนะคะสำหรับเคสนี้นะคะเราก็จะมาช่วยคนไข้ในเรื่องของการติดเทปนะคะ เพราะว่าคนไข้มีปัญหาปวดปอกอ่าปวดบริเวณนิ้วโป้งนะคะ ซึ่งตรวจแล้วก็พบว่าเป็นปลอกหุ้มเอ็นนิ้วโป้งอักเสบนะคะ หรือว่าเป็น De Quervain disease นะคะคนไข้คนนี้นะคะทำอาชีพในเรื่องของเป็นพนักงานขายของนะคะ แล้วก็ต้องยกแบบพวกลังแบบนี้ค่ะ ยกลังยกของนะคะ อย่างต่ำของที่ยกก็ประมาณ สาม กิโลนะคะ ในที่ที่คนไข้บอกนะคะ อันนี้เราก็ทำการวัดนะคะ วัดซึ่งเราก็วัดตัวนี้เป็นเทปนะคะ เทปที่แปะกล้ามเนื้อนะคะ ล็อกกล้ามเนื้อได้เหมือนนักกีฬาใช้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะมาใช้ในในส่วนของคนทำงานนะคะ ซึ่งเราวัดแล้วก็ได้ เจ็ด ช่องนะคะ เจ็ด ช่อง ซึ่งด้านหลังของเทปตัวนี้นะคะ จะมีช่องอยู่นะคะ เรียกอย่างหนึ่งว่าไค Kinesio tape นะคะ แล้วก็เราจะล็อกบริเวณข้อมือด้วยนะคะ คนไข้คนนี้ปวดมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็คือจะปวดมากเวลาขยับนิ้วโป้งนะคะ แล้วก็จากการตรวจแล้วก็จะปวดทุกทิศทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกดนิ้วโป้งลงหรือว่าตัวชี้นิ้วโป้งขึ้นนะคะตัวเทปตัวที่สองนี่ก็คือที่เราวัดก็คือได้รอบข้อนะคะ ได้บริเวณได้ประมาณสี่ช่องเล็กนะคะ อันนี้ฟ้าก็ทำการตัดแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาตัดนะคะ ก็คือจะตัดบริเวณตรงมุมมันด้วยนะคะ เพราะว่าจะไม่ให้มีขอบมุม ส่วนมากเวลาที่มีขอบมุมแล้วมักจะหลุดนะคะ ถ้ามีมุมเหลี่ยมแบบนี้นะคะ มันจะหลุดนะคะ เราก็เลยต้องตัดลบเหลี่ยมออกนะคะ ซึ่งเทปตัวนี้นะคะ เวลาติดก็อยู่ได้ประมาณ สาม วันเลยนะคะ โดยที่อาบน้ำทับได้เลยนะคะ เวลาติดนะคะ เวลาติดนะคะ เราก็จะดึงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือส่วนส่วนตัวข้อมือนี่จะล็อกข้อมือด้วยนะคะ ตอนอ่าคนไข้คนนี้พอติดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือดึงสุดนะคะ ดึงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาคือ เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ สี่สิบ ดึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือจะทั้งจำกัดการเคลื่อนไหวของข้อนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการลดปวดด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้มันอักเสบหลักการก็คือพยุงพยุงไว้นะคะ พยุงไว้ แล้วก็ให้เทปเนี่ยก็คือพยุงกล้ามเนื้อเอ็นต่างๆไว้นะคะ ก็จะช่วยนะคะ ก็จะช่วยให้มันมีการจำกัดเวลาเคลื่อนไหวก็ไม่ไม่ได้ทำงานหนักเกินไปนะคะ ก็คล้ายกันเลยค่ะกับนักกีฬานะคะ กับนักกีฬาที่แบบล็อกกล้ามเนื้อล็อกเอ็นไว้เราจะเห็นได้เยอะนะคะ ตอนนี้นักกีฬาเทนนิส นักกีฬาวอลเลย์บอล นักกีฬาฟุตบอลก็จะเห็นติดเคเทป แล้วก็ตอนนี้ก็มาประยุกต์ในคนกลุ่มคนทำงานด้วยนะคะ ในผู้สูงอายุด้วยนะคะ อันนี้คนนี้อายุ สามสิบ ปีนะคะ ต้องทำงานทุกวันนะคะ ก็เราก็มาประยุกต์ใช้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ติดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ถ้าดึงสุดนี่ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดลง เจ็ดสิบห้า นะคะ ห้าสิบ แล้วก็ลดลงนะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าสิบ อันนี้ก็จะเห็นลักษณะว่าฝาติดนะคะ พอติดเสร็จนะคะ ก็ใช้กระดาษที่เราลอกออกนะคะ มาถูนะคะ เพื่อให้เกิดความร้อนนะคะ นี่ฟ้าก็จะติด อ่า ดึงอีกรอบนึง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบ ประมาณนี้นะคะ ก็จะช่วยพยุงนะคะ พยุง ซึ่งลายก็จะไปทับกันตรงปลอกหุ้มของนิ้วโป้งพอดีนะคะ ข้อดีก็คือมันจะติดยึดไปกับกล้ามเนื้อได้เลยนะคะ ตัวเอ็นตัวนี้ ตัวเทปตัวนี้นะคะ อันนี้ฟ้าก็ขออนุญาตคนไข้แล้วนะคะ ก็คือพอติดเสร็จก็จะช่วย ก็จะถามว่าเออขยับได้ไหมนะคะ แล้วก็จำกัดไหม ซึ่งถ้าอักเสบมากๆ เวลาจำกัดการเคลื่อนไหวคนไข้ก็จะรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ เวลาเวลาขยับนะคะ แล้วก็เขาจะรู้สึกว่ามันมีอะไรประคองอยู่นะคะ ประคอง ซึ่งก็หาซื้อได้นะคะ ตัวเคเทปตัวนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหาตรงปลอกหุ้มของนิ้วโป้งอักเสบนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ ติดตามได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ขอฝากไว้นะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาของข้อมืออักเสบ เอ็นอักเสบนะคะ ก็ทำตามได้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกายภาพบำบัดง่ายๆนะคะ สำหรับคนนี้ฟ้าก็ตัดให้อีกชุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เขาไปติดเองนะคะ แล้วก็นัด นัดดูอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ติดแล้วก็ดีขึ้นเลยค่ะ